สันติภาพอันไพบูลย์ จะเกิดขึ้นได้ ถ้ามวลมนุษยชาติ มีใจประกอบไปด้วยเมตตา มีความรัก และปรารถนาดีต่อกันอย่างแท้จริง หากทุกๆคน มีจิตใจที่สูงส่งดีงาม เพราะมีธรรมะภายใน จิตใจก็จะเบ่งบาน ขยาย กว้างใหญ่ไพศาล จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า คนทั้งโลก ที่เกิดมา คือสมาชิกในครอบครัวเดียวกัน ที่มาอยู่ในบ้านหลังใหญ่ หลังเดียวกัน และทุกๆคนก็มีความเป็นญาติพี่น้องกัน หากชาวโลก มีความรู้สึกดีๆเช่นนี้ ก็จะเกิดความอบอุ่นใจ ปลอดภัย ทำให้สังคมน่าอยู่น่าอาศัย จะมีแต่ความสงบสุข ที่ไม่หวาดระแวงกัน ไม่มีการแข่งแย่งชิงดีรบราฆ่าฟันกัน ซึ่งการที่จะให้โลกเกิดสันติสุขที่แท้จริงได้นั้น ทุกๆคนจะต้องร่วมมือกัน โดยหันมาเจริญสมาธิภาวนา ทำใจให้หยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เมื่อใจหยุดนิ่งแล้ว ความสุขที่แท้จริงจึงจะบังเกิดขึ้น และสันติภาพอันไพบูลย์ก็จะพลันเป็นจริงขึ้นมาได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในทานสูตรว่า ดูก่อนสารีบุตร ในการให้ทานนั้น บุคคลให้ทานโดยไม่หวังผล ไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทาน ไม่ได้ให้ทานด้วยความคิดว่า บิดามารดา ปู่ย่าตายายของเราน่ะเคยให้มาก่อน เราก็ไม่ควรทำให้ประเพณีอันดีนี้น่ะขาดหายไป แต่ให้ทานด้วยคิดว่า เราหุงหากินได้ แต่สมณพราหมณ์น่ะไม่ได้หุงหา เราแสวงหาทรัพย์ได้ จะไม่ให้ทานแก่สมณพราหมณ์ ผู้ไม่แสวงหาทรัพย์เลี้ยงชีพ ย่อมไม่สมควร บุคคลนั้น ให้ทานด้วยอาการอย่างนี้ เมื่อทำกาลกิริยา ละจากโลกนี้ไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดา ในสวรรค์ชั้นดุสิต ที่ผ่านมา หลวงพ่อก็ได้กล่าวถึงสวรรค์ชั้นต้นๆตั้งแต่สวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกา เรื่อยมาถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และชั้นยามา ในวันนี้ก็มาถึงสวรรค์ชั้นดุสิต ซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่สี่ ที่ได้ชื่อว่าดุสิตาเทวภูมิ ก็เพราะว่า เป็นที่อยู่ของทวยเทพ ผู้มีความยินดีในธรรม และมีความแช่มชื่น เบิกบานอยู่เป็นนิจในสวรรค์ชั้นนี้ มีท้าวสันตุดุสิตเป็นอธิบดี เป็นผู้ปกครอง โดยสวรรค์ชั้นนี้จะอยู่สูงขึ้นไปจากยอดเขาพระสุเมรุ อยู่ในอากาศ เหนือสวรรค์ชั้นยามาซึ่งเป็นชั้นที่สามขึ้นไปอีก ทิพยวิมานในสวรรค์ชั้นนี้เนี่ย ก็มีความอลังการ สวยงามมาก เพราะทวยเทพผู้มีบุญมาก ส่วนใหญ่ มักจะเลือกมาอยู่ชั้นนี้กัน และอายุทิพย์ในสวรรค์ชั้นนี้ก็ไม่นานเกินไป แล้วก็ไม่สั้นเกินไป พอเหมาะพอดี ที่จะเสวยสุข แต่เรามาสร้างบารมีต่อในโลกมนุษย์ ทิพยวิมานที่อยู่ในสวรรค์ชั้นนี้เนี่ย มีอยู่สามแบบด้วยกันคือ เป็นวิมานแก้ว วิมานทอง และวิมานเงิน โดยจะตั้งเรียงราย ล้อมรอบผู้ปกครองภพอย่างเป็นระเบียบสวยงาม คล้ายกับเป็นวงของคลื่น ที่ขยายออกไป วิมานที่อยู่ใกล้กับศูนย์กลาง ที่ท้าวสันตดุสิตประทับอยู่ จะมีความสว่างมาก และรัศมีของความสว่างก็จะค่อยๆลดหลั่นกันลงไป ตามกำลังบุญ แต่ละวิมานจะมีความวิจิตรการตา เพราะผลบุญที่เทพบุตร เทพธิดาในชั้นนี้เนี่ย ทำมามีมากมายหลายบุญ ชนิดที่ไม่ซ้ำกันเลย ซึ่งแต่ละวิมานก็จะมีสวนมีสระ มีอาคารต่างๆที่โอฬารสวยงาม ล้วนแล้วแต่สำเร็จไปด้วยทองคำ และรัตนชาตินานาชนิด เปล่งแสงรัศมีและยิบระยับ ที่ตรงซุ้มประตูทางเข้าแต่ละวิมาน ก็สวยงามมาก เทพบุตรเทพธิดา ผู้สถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นดุสิตนี้เนี่ย แต่ละท่าน ล้วนมีความงดงาม องอาจ สง่างาม ทั้งมีจิตใจสูงส่งดีงาม เพราะโดยมากเป็นพุทธศาสนิกชน จึงเข้าใจเรื่องบุญกุศลเป็นอย่างดี รู้เรื่องธรรมะดีมากทีเดียว จึงมีจิตยินดี ในการสมาคมกับบัณฑิตนักปราชญ์ ยินดีในการประพฤติธรรม และยินดีในการสดับตรับฟังพระธรรม เพราะมีนักสร้างบารมี บรมโพธิสัตว์ ผู้เป็นหน่อเนื้อพุทธางกูล อยู่ชั้นนี้มาก ทั้งรู้แจ้งในธรรม แล้วก็จะมีการแสดงธรรมกันอยู่มิขาด แม้ทวยเทพชั้นนี้ จะได้เสวยสุขอันเป็นทิพย์ ที่ละเอียด ประณีตกว่าสวรรค์ชั้นต้นๆแต่ก็ไม่ประมาท เหมือนกับชาวสวรรค์ชั้นอื่นๆในทุกวันธรรมสวนะ เหล่าทวยเทพ จะมีเทวสนิบาต ประชุมกันเพื่อฟังธรรม ทั้งนี้ก็เพราะว่า ท้าวสันตดุสิตเทวาธิราช เป็นผู้ทรงธรรม ทั้งยังเป็นพหูสูตร ผู้ฝักใฝ่ในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงมีอัธยาศัยยินดีในการฟังธรรมและแสดงธรรม ความโดดเด่นที่เป็นพิเศษของชาวสวรรค์ชั้นนี้เนี่ย จะแตกต่างจากชั้นอื่นก็คือ จะเป็นที่รวมประชุมของพระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่กำลังเริ่มตั้งมโนปณิธาน ปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้า แต่ยังไม่ได้รับพุทธพยากรณ์ ยังเป็นอนิยตโพธิสัตว์อยู่ และทั้งที่ได้รับพุทธพยากรณ์แล้ว เป็นนิยตโพธิสัตว์ ผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้ธรรม เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า แต่ละองค์ล้วนมีบุญญาธิการมาก เพราะสั่งสมบุญบารมีมายาวนาน หลายอสงไขยชาติ ท่านเหล่านี้เนี่ย จะมีใจยินดียิ่ง ในการบำเพ็ญภาวนา ซึ่งตรงนี้ จะแตกต่างจากสวรรค์ชั้นอื่นๆที่ส่วนมากยังเพลิดเพลินกับการเสวย เบญจกามคุณ จะมีก็ไม่มากที่จะตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม ซึ่งจะต้องใช้กำลังใจมากทีเดียว แต่พระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลาย ท่านจะไม่ประมาท สอนตัวเองได้ จึงประพฤติปฏิบัติธรรม รอคอยโอกาสอันเหมาะสม ที่จะลงมาสร้างบารมีในโลกมนุษย์อีก ท้าวสันตดุสิตเทวาธิราช ท่านมักจะอัญเชิญให้เทพบุตรผู้มีศักย์ใหญ่ ผู้มีภูมิรู้ภูมิธรรมสูง มีปัญญากว้างขวางเป็นองค์แสดงธรรม อย่างเช่นในปัจจุบันนี้ พระศรีอริยเมตไตร ผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือ ปรากฏเป็นที่รู้กันอยู่ ในหมู่ชาวสวรรค์ชั้นดุสิต และในหมู่พุทธบริษัททั้งสี่ว่า จากได้ตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตกาล รออีกเพียง2 ชาติเท่านั้น ท่านก็จะมาตรัสรู้ในภัทรกัปนี้ ซึ่งท่านมักจะได้รับอาราธนา ให้เป็นองค์ในการแสดงธรรมอยู่เสมอ สวรรค์ชั้นนี้ถือว่า เป็นทิพยพิมานสถาน ที่สำคัญมากที่สุดในบรรดาสวรรค์ทั้ง6ชั้น เพราะเป็นที่สถิตของ ว่าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอริยบุคคล ตั้งแต่โคตรภูบุคคล พระโสดาบัน และพระสกิทาคามี ท้าวสันตดุสิต หรือเทพบุตรพุทธมารดา ท่านก็เป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน ซึ่งพวกเราคงรู้จักกันดี ในครั้งที่ท่านได้ทำหน้าที่เป็นพุทธมารดา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ท่านทรงมีพระนามว่า พระนางสิริมหามายาเทวี ในวันนี้เนี่ย เราลองมาฟัง เรื่องราวของพระนางกันสักนิดนะจ๊ะ ว่าพระนางได้เป็นพระอริยบุคคลในตอนไหน และได้บุญอะไร ที่ทำให้พระนางได้มาเป็นท้าวสันตุดุสิต ปกครองทวยเทพชั้นดุสิต แต่เดิมพระนางเคยตั้งความปรารถนา ที่จะเป็นพุทธมารดา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแล้ว ในพระพุทธเจ้าหลายพระองค์ และในชาติที่แล้วนี้ ก็ได้มาบังเกิดเป็นอัครมเหสี ของพระเจ้าสุทโธทนะ และก็ได้ให้การประสูติเจ้าชายสิทธัตถะ ผู้จะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เป็นธรรมเนียมของพระพุทธมารดาทั้งหลายว่า เมื่อให้กำเนิด พระบรมโพธิสัตว์แล้ว จะดำรงอยู่ในโลกอีก7 วันเท่านั้น แล้วก็สวรรคต เพื่อรักษาพระครรภ์ให้บริสุทธิ์ คือจะไม่ให้กำเนิดใครอีก พอดับขันธ์จากมนุษย์ก็มาบังเกิดในเทวโลก มาเป็นเทพบุตรอยู่ที่ชั้นดุสิต เนื่องจากบุญที่ท่านเป็นผู้ให้กำเนิดพระบรมโพธิสัตว์ จึงได้อธิปไตยความเป็นใหญ่บนสวรรค์ชั้นดุสิตนี้ และปกครองพระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลาย กอบกับท่านมีใจ รักใคร่เอ็นดู ในบรมโพธิสัตว์ทั้งหลาย เหมือนมารดารักบุตรในอุทร พระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลาย แม้จะมีบารมี มากกว่าพระพุทธมารดา ก็มีใจยินดี พร้อมใจกันเป็นสมานฉันท์ ให้ท่านเป็นผู้ปกครอง นี่ก็เป็นบุญที่ผูกพันกันมา ระหว่างพระพุทธมารดา ผู้บังเกิดเกล้า กับพระบรมโพธิสัตว์นะจ๊ะ ในคราวที่เทพบุตรพุทธมารดา ขึ้นมาอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตใหม่ๆตอนนั้นยังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคล แต่หลังจากที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทำยมกปาฏิหาริย์ ทรมานเดรัจฉีนิโครนแล้ว ก็เสด็จไปสู่ดาวดึงสเทวโลก เพื่อโปรดพุทธมารดา ได้ประทับเหนือแท่นบรรดุกำพลศิลาอาสน์ของพระอินทร์ พระอินทร์ทรงทราบว่า พระพุทธเจ้า เสด็จมา จึงมากราบถวายนมัสการพระพุทธองค์ และมีเทวบัญชา ให้เป่าประกาศข่าว อันเป็นสิริมงคลนี้เนี่ย แก่ทวยเทพทั้งหลาย เสียงทิพย์ของชาวสวรรค์ก็ลือลั่นกันไปทั่ว ส่งต่อๆกันไป ตามสวรรค์ชั้นต่างๆ จนลือไปถึงสวรรค์ชั้นดุสิต แล้วก็กล่าวขานกันต่อๆไปจนถึงพรหมโลก จรดอรูปภพ ที่อยู่ของอรูปพรหม เทพบุตรพุทธมารดา ทราบข่าวนี้ ก็มีปีติสมนัส ได้พาเทพบริวารลงมาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มาถวายนมัสการ และสดับพระธรรมเทศนา พระองค์ได้ทรงโปรดด้วยพระอภิธรรม7คัมภีร์ ในที่สุด พระพุทธมารดาก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน เห็นไหมจ๊ะ ว่าสวรรค์ชั้นดุสิตนี้เนี่ย เป็นชั้นของผู้มีบุญบารมีมาก เป็นชั้นที่น่าอยู่มากทีเดียว เพราะ พระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลาย ก็อยู่รวมกันที่นี่ การได้อยู่ใกล้กับบัณฑิต การได้สมาคมกับสัตบุรุษถือเป็นมงคลนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราปรารถนาจะไปอยู่สวรรค์ชั้นนี้เนี่ย ก็ต้องทุ่มเทสร้างบารมีกันให้เต็มที่ ข้อสำคัญคือ จะต้องปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกายให้ได้ จึงจะมั่นใจได้ว่า จะได้ไปดุสิตบุรีกันอย่างแน่นอน ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัยสมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์